เล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นนิดนึงครับ
ค่ะ ประเด็นที่เป็นข่าวไปว่า โรงเรียน ปกปิดข้อมูล ในการ เหตุที่นักเรียนถูกอนาจารนะคะ ขอแจ้งเรียนรายละเอียดอย่างนี้นะคะว่า ใน วัน เกิดเหตุนั้นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ขณะที่คณะครูและก็ผู้บริหารเนี่ยเดินทางไปราชการที่จังหวัดพัทลุงนะคะ ก็ได้รับแจ้งจากคุณครูนะคะว่ามีเหตุเกิดขึ้น นะคะพวกเราก็ ก็รีบกลับทันทีนะคะในทีมผู้บริหารรีบกลับทันที ระหว่างทางที่กลับเนี่ยเราก็ได้เปิดดูกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดนะคะเรื่อยมานะเมื่อกลับมาถึงโรงเรียนก็ได้ พูดคุยกับผู้ปกครองเรื่องจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ผู้ปกครองเนี่ยมีความประสงค์ที่ไม่อยากจะให้เป็นข่าว เนื่องมาจากว่าเป็นห่วงความรู้สึกของโรงเรียนที่จะต้องใช้ชีวิตในสังคมนะคะก็อยากจะให้ บุตรอยู่ในสังคมได้อย่างปกตินะคะก็เลย ปฏิเสธในเรื่องของการที่จะต้องไปแจ้งความค่ะทางโรงเรียนเนี่ยด้วยความเป็นห่วงความปลอดภัยของนักเรียนอื่นๆทั้งโรงเรียนนะคะโรงเรียนก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปแจ้งความ ก็ได้ ผู้บริหารโรงเรียนนะคะแล้วก็คุณครู ที่รักษาการคุณครูประจำชั้นก็ไปเดินทางไปที่สถานีตำรวจโดยทันที นะคะ เมื่อไป เจ้าหน้าที่นะคะตำรวจ แจ้งว่า บุคคลที่จะแจ้งความต้องเป็นผู้เสียหาย นะคะ เราก็เลยต้องประสานให้กับผู้ปกครองกลับมาแจ้งความให้ผู้ปกครองก็ได้มาดำเนินการให้ นะคะ ขณะที่อยู่ที่สถานีตำรวจนะคะก็ได้โทรศัพท์แจ้งท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะได้ทราบเรื่องราวในเบื้องต้นนะคะหลังจากพวกเราดำเนินการที่สถานีตำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้ เดินทางมาเก็บพยานหลักฐานนะคะที่โรงที่โรงเรียน ดำเนินการเสร็จก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หลังจากนั้นผู้ปกครองก็ได้พานักเรียนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลค่ะ ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะท่านรองกิตติพงษ์เนี่ยก็ได้ เรียกประชุมบุคคลที่เกี่ยวข้อง ในเหตุการณ์นะคะได้มาพูดคุยสร้างความเข้าใจ ในการที่จะปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตามความประสงค์ของผู้ปกครอง ในการที่จะให้นักเรียนเนี่ยใช้ชีวิต ประจำวันนะคะในโรงเรียนนะคะและในสังคมได้อย่างปกตินะคะทุกคนก็ พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ แล้วก็ได้ปฏิบัตินะคะหลังจากนั้นก็ได้ปฏิบัติในการที่จะดูแลดูแลนักเรียน ทำให้นักเรียนเนี่ย หลังจากเกิดเหตุนะคะนักเรียนก็มีมี มีชีวิตที่ปกติมีความสุขในการเรียนในการใช้ชีวิตกับเพื่อนๆนะคะ มาตรการในเบื้องต้นนะคะ ทาง รองผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้ประชุมยาม นะคะครูเวรประจำวัน แล้วก็คุณครูที่รับผิดชอบฝ่ายอาคารสถานที่ นะคะ เพื่อมอบหมายภารกิจ ในการที่จะไปเฝ้าระวังบริเวณจุดเสี่ยง ภายในโรงเรียน เช่นบันไดทางขึ้นทุกอาคาร บริเวณหลังอาคารเรียน บริเวณห้องน้ำนะคะแล้วก็จุดเสี่ยงทุกจุดในบริเวณโรงเรียน เพื่อ เพื่อเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของโรงเรียนขณะที่อยู่โรงเรียนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครอง ที่ส่งบุตรหลาน มาอยู่กับพวกเรานะคะ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะพวกเราก็ได้วิเคราะห์สาเหตุของปัญหา เพื่อได้หาแนวทางในการป้องกันนะคะแล้วก็ ให้นักเรียนเนี่ยได้มีความปลอดภัยมากที่สุดนะคะก็คือ ในช่วง เวลาหลังเลิกเรียนเนี่ยเนื่องมาจากว่า ในหน้าโรงเรียนของเราเนี่ยพื้นที่ในการที่จะให้บริการ ผู้ปกครองเนี่ยค่อนข้างแคบ นะคะอากาศร้อนบางครั้งก็ฝนตก เราก็อำนวยความสะดวกผู้ปกครองโดยการให้ผู้ปกครองเนี่ยมารับ เข้ามารับนักเรียนในอาคารโดม ทำให้การเข้าออกนะคะหรือ ในบริเวณนั้นเนี่ยคนพลุกพล่าน นะคะการสแกนด้วยยามหรือครูเวรเนี่ยดูแลไม่ทั่วถึง ทำให้เกิดปัญหาเหมือนที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ในมาตรการของตรงจุดนี้นะคะโรงเรียนได้ออกแบบไว้นะคะว่า หลังจากนี้เนี่ย จุดประเด็นที่หนึ่งก็คือให้ผู้ปกครองเนี่ยมารับนักเรียนหรือประตูเนี่ยจะเปิดในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เนื่องมาจากว่าต้องเว้นระยะให้กับคุณครูเวรซึ่งทำหน้าที่สอนด้วยทำหน้าที่เวรประจำวันด้วยได้มาถึงบริเวณที่ปฏิบัติงานก่อนที่ผู้ปกครองจะเข้ามาในโรงเรียน นะคะในประเด็นที่สองที่เรากำหนดไว้ก็คือให้ผู้ปกครองเนี่ยมีบัตรรับนักเรียน นะคะ ใครมารับ ผู้ปกครองท่านใดก็ถือบัตรเข้ามาแล้วก็แสดงบัตรต่อครูเวรหรือยาม นะคะในบัตรนั้นก็จะมี รูปนักเรียนแล้วก็ชื่อชั้น ค่ะ
คือถ้าไม่มีบัตรก็ไม่สามารถเข้ามาได้
ค่ะถ้าไม่มีบัตรก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ ก็คิดว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่สแกนบุคคลในช่วงในช่วงเย็น โดยปกติเนี่ยนะคะในเรื่องของการแลกบัตรเนี่ยในช่วงตั้งแต่เช้าและก็ช่วงระหว่างกลางวันเนี่ยโรงเรียนได้ปฏิบัตินะคะในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยนักเรียนอยู่แล้วก็คือ บุคคลที่เข้ามาในโรงเรียนจะต้องมีการแลกบัตร นะคะโดยคัดกรองโดยยาม จุดที่หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยถ้ายามยังไม่มั่นใจนะคะก็ก็จะมีรองท่านรองผู้อำนวยการนะคะเข้าไปดูแลอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างวันเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาในโรงเรียนได้ นะคะ
ครับและจะฝากถึงผู้ปกครองที่เข้ามาร้องเรียน ในในเพจข่าวต่างๆนี้ถึงยังไงบ้างครับ
นะคะ ตอนนี้ก็อยากให้ผู้ปกครองทุกท่านนะคะว่าได้ได้สบายใจโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะดูแลนักเรียนให้ปลอดภัยลูกของท่านคือลูกของเรานะคะ ลูกของท่านคือชีวิตของเราเพราะฉะนั้นขอให้ท่านสบายใจตรงนี้นะคะในจุดไหนที่เราพร้อมนะคะที่จะปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามความต้องการของผู้ปกครองนะคะเราก็ยินดีที่จะทำให้ แต่ในส่วนไหนที่เป็นข้อจำกัดนะคะก็อยากจะให้ผู้ปกครองเข้าใจโรงเรียนเช่นกันค่ะ